เจ้าก่อนแล้วก็ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ วันนี้ขอนำพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศของพิธีประสาทปริญญา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งปีนี้มหาวิทยาลัยได้จัดพิธีประสาทปริญญาประจำปีขึ้นในวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ และในช่วงนี้นะครับก็จะมีนิสิตผู้สำเร็จการศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาเข้ามา รับปริญญาในวันที่ สิบ นี้นะครับ กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุริยารักษาเมือง อาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ และมีพิธีกรหญิงอีกหนึ่งท่านครับ
ค่ะ และดิฉัน ดรลำพอง กลมกูล รักษาการผู้อำนวยการส่วนวิจัยสารสนเทศ และบริการวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ
ครับวันนี้เราทั้งสองท่านปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับท่านอาจารย์ครับก็จะได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนในบรรยากาศกลิ่นอายของการรับปริญญาในปีนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ทราบข่าวมาว่ามีพระคุณเจ้ากับท่านอาจารย์ด็อกเตอร์นะครับที่ได้รับปริญญาในระดับปริญญาเอกปีนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็คือเดี๋ยวขอแนะนำท่านผู้ชมนะครับ รูปแรกนะครับก็คือท่านพระอาจารย์พระครูธรรมธรชัยวิชิต ชยาพินันโทผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับจากวิทยาลัยสงฆ์เชียงใหม่นะครับ
วิทยาเขต
วิทยาเขตเชียงใหม่นะครับกับขออภัยครับกราบ
ค่ะกลับนมัสการค่
เจริญพรเจ
นมัสการครับ
ะค่ะ
ริญพรท่านอาจารย์
และรูปที่สองนะครับพระครูประหลัดกิติพงศ์กิติโสภโนนะครับจาก วิทยาเขตเชียงใหม่เช่นกันครับกราบนมัสการครับ
เจริญพร เจริญ
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
และท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ ประพันธ์แก้วเก๋หรือลุงใจศิลปินจากล้านนานะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าและก็
สวัสดีค่ะลุงใจค่ะ
สวัสดีนะครับวันนี้ขออนุญาตพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับว่า แน่ใจอยู่แล้วละว่าผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกเนี่ยมีความปลื้มปิตินะครับและวันนี้ก็เป็นวันที่บ่งบอกได้ถึงชัยชนะเรามารับชัยชนะแล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นนะครับ
ก็ ใช่
นะครับเชิญท่านอาจารย์
ก็ อันดับแรกเลยนะคะอยากให้ บัณฑิตมหาบัณฑิตนะคะมหาบัณฑิตและก็ดุษฎีบัณฑิตเนี่ยได้แสดงความรู้สึกนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมนะคะในเหตุการณ์วันนี้นะคะในพิธีประสาทปริญญาเจ้าค่ะอาจจะขอนิมนต์พระอาจารย์ก่อนเป็นเรื่องรูปแรกนะเจ้าค่ะ
ดุษฎีบัณฑิตทั้งสองท่านเหมือนกัน
อ๋อดุษฎีบัณฑิตใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ดุษฎีบัณฑิตทั้งสองท่านวันนี้ปริญญาเอกทั้ง
อ๋อ
เออ
สามเลย
ปริญญาเอก
เลย
นะครับ
หมดเลยนะคะโอเค
สาขาวิชาพระพุทธศาสนา
พระพุทธ
พุทธ
นะ
ศาสนา
ศาสนาทั้งสามเลยใช่ไหมคะ
ครับพระพุทธศาสนา
อาตมาจะในส่วนของสำนักวิชาการ
อ๋อ แค่เจ้าค่ะ
แล้วก็อาจารย์ประจำบัณฑิต
ครับ
อ๋อค่ะนี่นี่เลยค่ะขอบัณฑิตก่อนเลย
เป็นอาจารย์นะครับ อันนี้เป็นลูกศิษย์สองท่านนะครับ
ในนิสิต
อ่าเป็นลูกศิษย์อ่า
กราบนิมนต์ครับ
การนมัสการ ท่านพระอาจารย์ขอเจริญพรท่านพิธีกรทุกท่าน อาตมาภาพ พระครูปลัดกิติพงศ์กิติโสภโน มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิเขตเชียงใหม่ ในการศึกษา ปริญญาเอกที่ได้ศึกษาเรียนรู้ ปัจจุบันทำงานเผยแพร่พุทธศาสนา ในด้านพระธรรมวิทยากร ในการเรียนรู้ และการศึกษาก็ได้นำวิธีการ มาพัฒนางานวิจัยของตนเอง จนได้ สำเร็จการศึกษา ก็มีการพัฒนาเหมือนดังคำกล่าวว่าเมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ จะพัฒนาด้านใดก็ไร้ผล การพัฒนาก็ต้องเริ่มที่ใจคน จึงเกิดผลพัฒนาที่ถาวรขอเจริญพร
โอ
ครับนี่แหละครับท่านอาจารย์ครับนี่คือเสียงจากดุษฎีบัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาไม่ได้สำเร็จการศึกษาแต่เพียงใบปริญญานะครับถ้อยคำที่ท่านได้
้เจ้าค่ะนะคะ
แสดงออกให้ท่านผู้ชมได้ยินนั้น
แสดงถึงความเป็นปราชญ์
ใช่แล้วครับมันคือความรู้ที่ตกผลึกนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการจะเรียนพุทธศาสนาต้องมาที่มจรเท่านั้นนะครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
เชียงใหม่ด้วย
ครับแล้วก็ต้องเป็นวิทยาเขตเชียงใหม่
ต้อง วิทยาเขต
เชียงใหม่
ด้วยนะครับท่านจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมด้วยอีกท่านหนึ่งครับท่านอาจารย์ครับ
เชียงใหม่นะคะ ค่ะ ค่ะแล้วเรายังมีดุษฎีดุษฎีบัณฑิตใช่ไหมคะ
ดุษฎีบัณฑิตครับ
ดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาพระพุทธศาสนานะคะที่เป็นคฤหัสถ์นะคะค่ะขออนุญาตเรียกลุงใจนะนะคะ
พระพุทธศาสนานะครับ แต่วันนี้ต้องต้องได้ฟังสักหนึ่งบทเพลงนะครับ
ลุงใจ ลุงใจนะคะลุงใจนะคะก็
ใจนะ
นะวันนี้อยากก่อนอื่นเลยอยากจะให้ลุงใจแสดงความรู้สึกที่ได้มาเข้าร่วมพิธีในวันนี้ค่ะว่ารู้สึกอย่างไรบ้างอะค่ะอ่าเดี๋ยวค่ะ
ใหม่
ไม่ไม่เลยค่ะ
นมัสการท่านพระคุณเจ้านะครับ กับผม นายประพันธ์แก้วเก๋นะครับในนามศิลปินล้านนาคือลุงใจ
ลุงใจ
เป็นเสียงคนแก่เอาไอ้อันนี้ลุงใจเนี่ยลูกหลานเนาะ <laughs> จะเป็นอย่างนี้นะครับที่แสดงตัวตน
ครับ
วันนี้รู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ แล้วก็ในชีวิตเกิดมาไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ ไม่คิดจริงๆว่าจะมีวันนี้เพราะว่าเริ่มแรกเนี่ยผมเป็นเด็กบ้านนอก
ค่ะ
พ่อเสียชีวิตตั้งแต่อายุประมาณสิบกว่าปี แม่ก็ยากจนโอกาสทางการศึกษาแทบไม่มีเลยพูดตามตรงว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยเรียนไม่จบชั้นป สอง พอเราโตขึ้น เราก็อยาก ศึกษาก็ไปศึกษากศน
ค่ะ
จนถึงไต่เต้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาจบปริญญาเอกของมจรเรานะครับ
ค่ะค่ะ
ชีวิตภูมิหลังที่ ผ่านมานี่ ผมเป็นเด็กบ้านนอกชอบในด้านวัฒนธรรมหนึ่งไปศึกษาการขับขานซอพื้นบ้าน
ค่ะ
ซอพื้นบ้านก็เหมือนกับหมอลำทั้งภาคอีสานเนาะ
ค่ะ
ต่อมาโตขึ้นก็ รับตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านสิบปี
ค่ะ
แล้วก็เป็นรองนายกเทศมนตรีเทศบาล
อืม
แล้วเป็นประธานสภาวัฒนธรรม ก็ได้คลุกคลีอนุรักษ์วัฒนธรรมแล้วก็หลักธรรมคำสอน
ค่ะ
แล้วก็เป็นสมาชิกสภาจังหวัด
ครับ
นั่งรองประธานสภาจังหวัด
อืม
ทีนี้ผมมาคิดทบทวนตัวเองว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีความสามารถ แต่ถ้าขาดความรู้
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเรามีแขนข้างเดียว ยัง <laughs> มีแขนข้างเดียวถ้าเราเพิ่มความรู้ ให้มากขึ้นนะครับก็คงจะมีศักยภาพในสังคมแล้วก็สัมมาอาชีพต่างๆที่ผมผ่านมาทั้งศิลปินทั้งปกครองทั้งบริหารท้องถิ่น ก็เลยตั้งใจศึกษาเรียนรู้จนจบปริญญาเอกที่มจรเรานี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โฮ
กี่ปี
ครับ ใช้เวลา
สามปี
สามปี
กี่ปีเนี่ย สาม
เก่ง
โอ้โฮ
ปี
มากเก่ง
เก่งมาก
ถือว่า
มากจบ
นะคะเพราะว่า
เก่งนะครับ
ปริญญาเอกในสามปี
สามปีนี่ถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ
ตามเกณฑ์ของมหาวิทยาลัย
สามเก่ง
ลุงใจเพราะว่าโอ้โฮนี่ตามเกณฑ์
นะครับ นั่นนะครับ
ครับ
นะเกณฑ์ขั้นต่ำเลยค่ะสามปี
<laughs>
และที่ดีใจก็ได้งานวิจัยดีเด่น
นะคะ ค่ะ ว้าวนะคะโอ้โ
ของวิทยาเขตเชียงใหม่
อืม
ฮ
ถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยต้องมาผู้มีความรู้มีความสามารถเป็นประสบการณ์นี้ต้องมาช่วยสอนด้วยนะครับ อาจารย์ครับ
<chuckles>
<laughs> ครับผม
จริงๆมีมีประเด็นที่น่าสนใจในตัวของลุงใจเพราะว่าท่านเป็นปราชญ์
ครับ ครับ ใช่แล้วครับ
ล้านนาใช่ไหมคะเอ่อแล้วก็
เป็นปราชญ์ล้านนาเป็นศิลปินล้านนา
ศิลปินล้านนานะคะ
นะฮะ เอ่อ
อยากจะอยากได้ยินเสียงไหมอาจารย์อยากได้ยินเสียงลุงใจ
นะครับยังได้ยินเสียงนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็คงอยากจะได้ฟัง
<chuckles> นะคะ อ่า
ศิลปินแสดงออกนะครับ
อาจจะต้องขออนุญาตพระคุณเจ้านิดนึง
สอน
ขออนุญาตพระคุณเจ้านิดนึงนะครับถือว่าเป็นธรรมคีตานะฮะ
นะคะอ่าลุงใจอยากจะให้เอ่อสาธิตนะคะ
ครับ คืออ่า งานที่ที่ศึกษาวิจัยมาเนี่ย
ค่ะ
มันมันมี ทั้งท่วงทำนองซอ
ค่ะ
การขับขานซอ
ครับ
ค่ะ
มีค่าวมีจ๊อย ยกยกตัวอย่างสักสักอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ขอสักอย่างค่ะ
อ่าก็คือซอทำนองต่อไปนี้ทางเชียงใหม่เขาฮ้องว่าเรียกว่าซอทำนองเจียงใหม่
ซอเจียงใหม่
อ่าเจียงใหม่
นะครับ
อาสอเจียงใหม่
แต่ผมก็พยายามเอาหลักธรรมคำสอนของพุทธองค์เนี่ยมาให้ข้อคิดเพื่อให้ศาสตร์ของซอเนี่ยเข้าถึงชาวบ้านให้เข้าใจ
ครับ
นะครับว่าเอาข้อที่ห้าก่อน
ค่ะ
ศีลข้อที่ห้าอ่าไม่ถึงกับห้ามเนาะอ่าควรจะหลีกเว้นการดื่มสุราของมึนเมา
ค่ะ
แล้วก็ประพันธ์เป็นเนื้อร้องทำนองให้เข้ากับปี่หรือว่าดนตรีพื้นบ้านว่าข้อที่หนึ่งตั้นว่าเสียทรัพย์กินเหล้านักนักทรัพย์เฮาจะชิบหายมีอ่านหยังตึงบ่ฮู้เสียดายเอาไปขึ้นเอาไปขายเอาไปซื้อกินเหล้าบางคนบ่มีไปแปะกินแปะกินติดหนี้ติดสินพอถมไม่ถมเก้ามีอันยังใครซื้อกินเหล้าลูกเต้าตุกพลานโตยไปบางคนบ่มีไปแปะกินแปะกินติดหนี้ติดสินก็มันหอยติดเข็ดเลยกลายเป็นขอนบ่มีเฮ็ดมวนหอยติดเข็ดติดเป็นปุ๊กเป็นเงาไปแปะกินเหล้าตึงวันตึงวันไอ้จะเอาสตางค์ที่ไหนมาเต้าจิมแลนออันนี้เขาเรียกเรื่องจิม
ครับ ขออนุญาตปรบมือ
ค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์คงฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
นะครับ เพราะ
<laughs> พอได้ค่ะ
ฮะ
อ่า
พอได้
พอได้ใช่ไหม
ทำนอง
นะคะค่ะ
อ่ะคือ
เออ
รู้สึกถึงกลิ่นไอของ
ให้สติ ให้สติผู้นักดื่ม
ล้านนา
อาค่ะใช
สมมติว่าเงินเราไม่มีใช่ไหมเราไป
่
ครับ
เชื่อเหล้าเขากินเนี่ย
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วก็หนี้สินก็จะผูกผูกมันดินพอกหางหมู
ค่ะ ใช
เหมือ่นกับหอยหอยนี่รู้จักเนาะ
ค่ะ
ครับ
เค็ดรู้จักไหมอาจารย์เค็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือเค็ดไม้
ค่ะเห็ดที่
ครับ
อ่าที่ที่เขาเอาลำไม้ไปใช้แล้วนะเหลือแต่ท่อนปลาย
มันออกจากที่ไม้เกิดที่ไม้ ค่ะ ค่ะ
เขาไปโยนลงที่บวกล้องหนองปลา
ค่ะ
ทีนี้ก็เป็นที่อยู่หอย
อ๋อค่ะ
อ่าพอเราดึงขึ้นมาเนี่ย
อืม
หอยจะติดเป็นแถวเลยก็เหมือนหนี้สินเรา
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ที่เราไปเชื่อสุราเขากินแล้วก็ความยากจนความลำบากจะไปถึงลูกถึงหลาน
ครับ ครับ
นี่เพียงจิมแรก
ค่ะ
แต่บางทีถ้าหลายๆจิมเนี่ยอาจจะยี่สิบ
อืม
สามสิบ สี่สิบจิมเรียกว่าหนึ่งบท
อื
ค่ะ
ก็จะได้อรรถรส
ม
อืม
ครับ
พระธรรมคำสอนในรูปแบบของการขับขานซอพื้นบ้านครับ
ครับ
ซึ่งเป็นอะไรที่มีคุณค่ามาก ๆ เลยนะคะที่ได้นำเอาสิ่งที่มันเป็นศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเข้าไปบูรณาการนะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยิ่ง อ่า ทำให้ ทำให้เข้าถึง
ครับ ทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายนะครับ
เข้าถึงจิตใจ ชาวบ้านได้ ได้ง่ายมากขึ้นใช่
ครับได้ทุกโอกาส แล้วก็เพลงเหล่านี้ก็ถูกนำเสนอผ่านทางสื่อนะครับ
ค่ะ
เมื่อนำไปร้องเนี่ยคนได้ยินปุ๊บก็จะรู้สึกเข้าถึงพระธรรมนะครับ
อืม
ว่า
ค่ะ
มันมีความงดงามอยู่ในตัว ถ่ายทอดผ่านศิลปะวัฒนธรรมของเรา
เป็นบุญหูมากเลยนะคะที่ได้ยิน <chuckles>
นะครับ นี่
ถ้า
ขอบคุณค่ะ
นี่นี่เป็นแค่
อย่างชาวบ้านเนี่ย
ค่ะ
ตัวอย่างนะฮะ
ถ้าฟังแล้วสมมติว่าฟังจิมแรก
ค่ะ
แล้วก็อยากฟังอีกฟังอีกในที่สุดก็นั่งทั้งวันแหละอ่า
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างข้อที่สอง ข้อที่สองกะทะเลาะวิวาทกินเหล้าเป็นปากกินเหล้าเป็นเสียง ถ้าเหล้าตกตองนี่ร้องลำทำเพลงเป็นปากเป็นเสียงกะทะเลาะวิวาท
อืม
คนนั่นอวดดี คนนี้อวดดัง คนปุ้นกับกูดี คนนี้ก็เด็ดขาด บึดแถมคนเตะข้างดังปาบหมอหนึ่งโจทิมปากปอบึน เนี่ย
อ่านะคะ
<laughs> ครับ
บ่ได้กินเหล้านี่
โอ
นะ
นั่งเหงาโกงงง
้
ปัดสองสามโค้งเป็น เอ็ก เอ็ก เอล เอล พ่อเหมือนบ้านเมืองของมันคนเดียว เอ็ก เอ็ก เอล เอล ขึ้นจองล่องบ้าน เอวทะเลาะเบาะแว้งแกล้งกันฆ่าแกงแตงฟันก็เปื้อเหล้าทั้งนั้น จิมนี้ทำให้เห็นโทษ
อื
ค่ะ
ว่าข้อที่สองทะเลาะวิวาท
ม ครับ
อืมค่ะ
อาจจะถึงชีวิต
นี่นี่ได้ถอ้ดออกมาจากพระไตรปิฎกเลยนะครับนำมา
โอ
ครับ
เรียบเรียงเป็นร้อยกรองที่แสดงให้ท่านผู้ชมได้ฟังนี่เป็นแค่หนึ่งตัวอย่างท่านอาจารย์ครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากจะติดตามผลงานของท่านอาจารย์ติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ
อ๋อช่อง YouTube ครับ
ท่อง YouTube นะครับ
โอ้นะ
YouTube
ลุง
คะ
การันตีโปรโมชั่นนะครับ
ใจนะครับค้นเข้าไปที่ YouTube นะครับการันตีโปรโมชั่น
โอ้การันตีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่น
ลุงใจท่านจะได้รับชม
ค่ะ
บทเพลงที่สวยงามนี้ด้วยนะครับ
ว้าวนะคะเราจะเห็นว่าทางวิทยาลัยวิทยาเขตนะคะเชียงใหม่นะคะมีมี
นะฮะ วิทยาเขตเชียงใหม่
ดุษฎีบัณฑิตนะคะที่มีความสามารถมากๆเลยนะคะมีคุณภาพนะคะอยากจะรับฟังความคิดเห็นนะคะของ
ครับ ที่มีคุณภาพนะครับ จากผู้บริหารบ้างนะ
ผู้บริหารคณาจารย์ที่ที่ดูแลหลักสูตรนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะที่ผลิตบัณฑิตของเราได้ประมาณแบบนี้เลยนะคะค่ะ
ครับ ว่าบริหารจัดการยังไงนะฮะ ครับ นะครับ ขออนุญาตฟังความเห็นนะครับจากท่านอาจารย์พระครูธรรมธรวิชิตชัยครับ
นิมนต์เจ้าค่ะ ค่ะ
ก็ ขอเจริญพรท่านพิธีกรทั้งสองท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่พวกเราในฐานะเป็นคณาจารย์ของมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้ส่งลูกศิษย์ถึงฝั่ง
ครับ
ก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มเช่นเดียวกับนิสิตของเรา
ครับ
ยิ่งทางวิทยาเขตเชียงใหม่ของเรานี้มีมีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม
เจ้าค่ะ โอ้ค่ะ
เชียงใหม่นี้อย่างที่เราทราบกันว่ามจรของเรานี้มีทั่วประเทศ
ครับ
เจ้าค่ะ
แต่วันนี้ก็ถือโอกาสอันนี้ว่าจะเชิญชวนไปเชียงใหม่
ครับยินดีครับ
ทำไมจะต้องไปเรียนที่เชียงใหม่ทั้งที่
<laughs>
ทุกวิทยาเขตเราก็ทั่วภูมิภาคเรามีหลาย
ครับ
ค่ะ
วิทยาเขตแต่อาตมาภาพนี้อยากจะเชิญชวน
ครับ
ท่านผู้ชมได้ว่าอยากจะเรียนมจรลองไปที่เชียงใหม่เพราะว่าเชียงใหม่ของเรานี่เป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมกลุ่มชาติพันธุ์ธรรมชาติบรรยากาศ
เจ้าค่ะ
ครับ
อาหาร
ครับ
มีเยอะแยะมากมายซึ่งใครไปแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะต้องติดใจ
ครับ
นะเชียงใหม่ของเราในส่วนของบัณฑิตศึกษาของเราที่จัดการศึกษานี้เรามีทั้งหมด
ครับ
แปดหลักสูตรท่านอาจารย์
แปดหลักสูตรนะครับ
ว้าวเยอะนะคะค่ะ
ปริญญาโทห้าหลักสูตร
อืม
ค่ะ
ครับ
ปริญญาเอกนี้สามหลักสูตรในส่วนของปริญญาโทของเราก็จะมีคณะพุทธศาสตร์
เจ้าค่ะ
ครับพุทธ
ค่ะ
คณะปรัชญา
ศาสตร์
ค่ะ
ปรัชญา
สาขาวิชาปรัชญา สาขาการพัฒนาสังคม
ครับ
สาขารัฐประศาสนศาสตร์
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พุทธศิลป์
โอ
ครับ
โอ้
้ค่ะ
สาขานี้เนี่ยส่วนกลางยังไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิดใช่ไหมอาจารย์
พุทธศิลป์นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องไปที่เชียงใหม่
<laughs> ต้องไปที่
ค่ะ
ในส่วนของปริญญาเอกก็พุทธศาสนา
เชียงใหม่ ครับ ครับ
ค่ะ
ปรัชญาแล้วก็พุทธศิลปกรรม
โอ้พุทธศิลปกรรมเปิดถึงปริญญาเอกแล้ว
นะครับ ศิลปกรรม
ซึ่งอย่างที่บอกว่าเชียงใหม่ของเรานี้เป็นแหล่งศูนย์รวมหลายๆด้าน
นะคะตอนนี้ เจ้าค่ะ
ซึ่งมีทั้งบุคลากรทางการศึกษาก็มาเรียนเยอะแยะทาง
ค่ะ
นักการเมืองก็มี
อ๋อค่ะ
อย่างท่านลุงใจของเรานี้เป็น
ครับ
เจ้าค่ะ
ศิลปินล้านนาเป็นนัก
ครับ
ค่ะ
ปราชญ์เยอะแยะมากมายซึ่งเราก็จัดการศึกการการศึกษานั้นให้อยู่ในกรอบอย่างที่เห็นว่าเนี่ยสามปีสามปีสำเร็จการ
ค่ะ
ครับ
ศึกษา
เจ้าค่ะ
ทางวิทยาเขตเชียงใหม่ของเราเนี่ยก็มีกรอบมีแนวทางที่จะให้นิสิตได้สำเร็จตามตามกรอบเวลา
ครับ
ซึ่งเพราะฉะนั้นจึงอยากจะขอเชิญชวนว่ามหาจุฬาพ่อแม่ให้ชีวิต
ครับ
มหาจุฬาให้การศึกษาแค่ถ้าอยากจะศึกษาต้องไปที่วิทยาเขตเชียงใหม่
ครับ ใหญ่เชียงใหม่นะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางวิทยาเขตเชียงใหม่ของเรามีพื้นที่เก้าร้อยกว่าไร่
ค่ะ
เก้าร้อยกว่า
ที่กำลังจะย้ายออกไปที่ดอยสะเก็ด
เจ้าค่ะ
อื
ซึ่งตอนนี้
เจ้าค่ะ
ม
กำลังระดมกันใหญ่เพื่อที่จะออกไปจัดการเรียนการสอนที่โป่งกลุ่ม
ครับ
ก็อยากจะให้พวกเราได้ไปสัมผัสบรรยากาศที่นั่น
ครับ
อยู่ท่ามกลางหุบเขา
อืม
ธรรมชาติที่สวยงามมีสระน้ำมีภูเขาธรรมชาติถนนสี่เลนวิ่งไปมาสะดวกเพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนกับท่านที่สนใจอยากจะศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาหรือในระดับปริญญาตรีที่วิทยาเขตของเชียงใหม่ของเราก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อยากจะไปสัมผัสกับวัฒนธรรมที่หลากหลายบรรยากาศที่สวยงามก็ฝากไว้ถือว่า
ครับ ครับ เชียงใหม่นะครับ
เดี๋ยวขอ
เป็นการ
ครับ
ประชาสัมพันธ์เป็นภาษาอังกฤษนิด
ประชาสัมพันธ์
อืม <laughs>
นึง เพราะว่าเผื่อจะมีนิสิตต่างชาตินะคะสนใจไป
ครับ
ให้
เรียนนะคะ
อาจารย์แปลเลยแล้วกัน
ค่ะได้ค่ะก็เอ่อ
<chuckles>
uh, in addition, in M C U we have Chiang Mai campus. In Chiang Mai campus, there's many uh, varieties of environment, cultures, uh, multicultural, and then um, all the program. There's many program that um, like master degree and P H D degree uh, for for the one who would like to attend, because in Chiang Mai right now, I think there's many foreigner who uh, decide to go and live there.
Master degree and
Uh, if anyone interested in uh, study in M C U uh, in Chiang Mai campus, we would like to introduce in this campus because um, all the lecturer and all the environment, all the uh, like right now they have like a wide areas to make a new campus in uh, like new environment uh, close to the mountains, right? So um, That is the great opportunity to uh, to you one of the campus uh, for you to think and to design to attend uh, and study in this campus เชียงใหม่ campus มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย University. And well, this is the I would like to introduce for this อ่าค่ะอาจารย์ เดี๋ยวเราจะต้อง
ครับผม ใช่ครับ
เอิ่ม
ก็นี่คือบรรยากาศของวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับวิทยาเขตเชียงใหม่ที่ท่านพระอาจารย์ได้ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ฟังที่นี่ว่าอาจารย์ครับพร้อมพร้อมให้บริการเมื่อไหร่ครับถ้าหากมีคนสนใจครับ
ค่ะ ถูกต้อง
ตอนนี้เราเริ่มออกไปใช้ใช้พื้นที่ตรง
New Campus
ใช้แล้วนะครับ
นั้นแล้วแล้วก็มีการเรียนการสอนรปมหรือ
อ๋อค่ะ เจ้าค่ะ
ครับ
รัฐประศาสนศาสตร์ แล้วก็รัฐศาสตร์เราก็ไปใช้ที่นั่น
อ๋อ
ครับ
เจ้าค่ะ
ซึ่งในส่วนของบัณฑิตศึกษาในภาคการศึกษาหน้านี้เราก็
ครับ
จะออกไปทำการเรียนการสอนที่นั่น
อ๋อ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้พร้อมพร้อมที่จะ
เจ้าค่ะ
พร้อม
รองรับ แล้วที่กำลังจะเปิดใหม่อีกสาขาหนึ่งก็คือภาษาอังกฤษ
ครับ โอ
เป็นระดับ
้เยี่ยมเลยนะครับ
ปริญญาโท
ของ คณะมนุษย์คณะ
ครับ
มนุษยศาสตร์
มนุษยศาสตร์นะคะ
ใช่
ครับ
อ่านะคะ
ซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ เช่นนี้ก็คิดว่าน่าจะเปิดภายในเร็วๆนี้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวน
ครับผม
ค่ะ
ขอเชิญชวนนะครับ
เชิญชวนทุกท่าน ถ้าสนใจในการศึกษาในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก เชียงใหม่วิทยาเขตของเราก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ที่พร้อมที่จะสนับสนุนและให้โอกาสกับทุกๆคน
ครับ
อย่างท่านลุงใจท่านบอกว่าท่านมีโอกาสที่ดีในการศึกษา ถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กบ้านนอกมจรของเรานี่แหละให้โอกาสทางการศึกษากับทุกๆท่านได้
ครับครับที่
ค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ครับใช่ครับ
บางท่านบางคนอาจจะชมอยู่แล้วก็อยากจะไปศึกษา
ค่ะ
นะบางท่านบางคนอาจจะมีคำถามในใจว่าเอ๊ะลุงใจอายุก็มากแล้ว ยังเรียนจบอีกเหรอนะครับ
<laughs>
ลุงใจเนี่ยใช้หลักอิทธิบาทสี่
โอ้ค่ะ
ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา คือฝักใฝ่ใจรักอยากรู้อยากทำเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ แต่ว่าต้องภาคเพียรพยายามใช้เวลาจิตใจของเราต้องจดจ่อแล้วลุงใจก็แยกแยะว่าอันไหนควรจะส่งก่อนอันไหนควรจะส่งลุนงานวิจัยเราควรจะศึกษาอันไหนพับไว้ก่อนอันไหนควรจะรีบเอามา
ค่ะ ค่ะ
ในที่สุดก็สำเร็จตามนั้นถามว่ายากไหมยากแต่ลุงใจเขาฝากไว้ช่วงสุดท้ายรายการว่ายอดภูเขาสูงเฉียดฟ้าถ้าขยันมีจิตมุ่งมั่นไต่ด้วยใจหาญแม้เหนื่อยนักพักนามิช้านานสูงตระหง่านยังต่ำกว่าฝ่าเท้าคนการเล่าเรียนถ้าเพียรจริงไม่ทิ้งขว้างแม้บางครั้งลำเค็ญย่อมเห็นผลคนฝักใฝ่ใจจ่อจดสู้อดทนย่อมได้ผลยอดประโยชน์รุ่งโรจน์เอ่ยครับ
ครับผม
สาธุสาธุ
ค่ะสาธุค่ะนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่สนใจที่จะศึกษาที่วิทยาเขตเชียงใหม่นะครับก็สามารถเข้าไปค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่ได้นะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมให้ผู้ท่านผู้ชมได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับท่านอาจารย์ลำพองครับในช่วงนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
คงจะได้โอกาสหน้านะครับคงจะได้มาสนทนากับพระคุณเจ้าและก็ท่าน
<chuckles>
ดอกเตอร์ประสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือคุณลุงใจนะครับ ในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พระครูธรรมธรชัยวิชิตชยาภินันโทนะครับ
ใช่ใช่
และก็ท่านพระอาจารย์พระประหลัดพระครูประหลัดกิติพงศ์และท่านดอกเตอร์
ประพันธ์
ประประพันธ์นะครับ
ค่ะ
แก้วเก๋ท่านลุงใจนะครับในโอกาสนี้ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ท่านผู้ชมครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุริยารักษาเมือง อาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์
ค่ะและดิฉันดรลำพองกลมกูลรักษาการผู้อำนวยการส่วนวิจัยสารสนเทศและบริการวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ
ครับเราทั้งสองท่านกับท่านผู้ร่วมรายการต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจริญพร